สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ยำวุ้นเส้นหมูสับสูตรโบราณกันนะครับผม ส่วนผสมและเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยผมจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ ก็นำมาแช่น้ำเพื่อให้เส้นของเราเนี่ยนิ่ม ก็จะใช้เวลาแช่สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องกันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นต้นหอมซอยนะครับ ตามด้วยผักชีนะครับผม นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นก็มะนาวนะครับผมวันนี้ผมจะใช้สักประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับนำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เขี่ยเม็ดออกด้วยนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผมวันนี้ก็จะใช้ประมาณสองลูกนะครับ นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆตามด้วยพริกแดงจินดานะครับพริกแดงพริกเขียวนะครับตามความชอบได้เลย แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ นำมาซอยเป็นเอ่อนำมาสไลด์ให้เป็นเส้นบางๆไว้รอนะครับ จากนั้นเมื่อเราแช่วุ้นเส้นจนนิ่มได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำมาตัด ให้มีขนาดสั้นนะครับตามความชอบจากนั้นก็ถั่วนะครับนำถั่วลงไปทอดให้สุก ในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กุ้งแห้งนะครับผม ก็นำกุ้งแห้งเนี่ยลงไปทอด ให้ได้ความสุกตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็พักสะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้รอครับ จากนั้นก็เปิดเตานะครับเทน้ำลงไปนำวุ้นเส้น ลงไปรวนนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยจะใส่แค่พอท่วมเส้นก็พอนะครับเราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะ จะสังเกตได้ว่าปริมาณน้ำนี่น้อยมากๆเลยนะครับจากนั้นก็นำหมูสับของเราลงไปรวนต่อนะครับ รวนได้ที่แล้วเนี่ย เมื่อหมูกับเส้นเราสุกได้ที่ก็พักไว้นะครับมาเตรียมน้ำยำกันนะครับ จากนั้นผมก็จะบีบมะนาวนะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับปริมาณเท่าๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับสักประมาณสองช้อนโต๊ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้ น้ำตาลทรายละลายกับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวได้ดีนะครับ เมื่อน้ำตาลทรายละลายได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มยำกันเลยนะครับผม ก็จะใส่เป็นเครื่องที่เราเตรียมไว้ครับก็จะมีมะเขือเทศหอมแดงนะครับต้นหอมผักชี ถั่วทอดนะครับกุ้งแห้งทอดแล้วก็ตามด้วยน้ำยำที่เราผสมเอาไว้นะครับ เราก็จะเทราดลงไปแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมจากนั้นเราก็จะใส่ พริกที่เราซอยเอาไว้นะครับ ลงไปคลุกเคล้ากับเส้นให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างผสมเข้ากันได้ที่แล้วเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเมนูยำวุ้นเส้นหมูสับสูตรโบราณเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำกินได้ง่ายมากๆเลยนะครับ จะทำกินเองที่บ้านก็ได้หรือว่าจะทำขายก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ คนที่อยู่บ้านก็สามารถทำกินเองได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับกับเมนูยำวุ้นเส้นหมูสับโบราณครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำคลิปไหนอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ